สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดิน ตรงนั้นก็เป็นที่อบตตำบลเนาะ มีผู้เสียชีวิตเพิ่นตกน้ำ บัดมาพ้อแม่แม่น้อยค่ะ แม่น้อยฝันแม่นหรือแม่นก แม่น้อยที่นกเพิ่นบอก เพิ่นไปทางใดล่ะบัดนี้ มีผู้เสียชีวิต ค่ะเหลียวเห็นอยู่ในน้ำตำบลบงเหนือ นี่คือหนองโพหนองหนองสาธารณะหนองน้ำประปาเพิ่นเนาะ เสร็จแล้วแม่น้อยเมื่อกี้เห็นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้อย นะคะ เห็นแม่น้อยแล้ว ผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในน้ำกับรถซาเล้งเพิ่นเนาะเนาะ อายุสี่สิบห้าเขาจะว่ารถก็อยู่นั่นว่าซั่น อายุสี่สิบห้าสี่ เออ แม่น้อยแม่น้อย แม่น้อย แม่น้อยมานี่มาถามเลขเนี่ยแม่น้อย แม่น้อย
แม่ไปเก็บผักขี้เหล็กเอาหนูยืนดูอยู่นี่ก่อนก็ได้ แม่ไม่ไปโดน ไม่ไปไปแป๊บเดียว
แม่น้อย
มันไปโดนอะไรยัง เออย่างกลับ
มามามาถามเลขเนี่ยเมื่ออันงวดก่อนได้บ่
ได้
ตัวใด
งวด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 ก้อนนั้นเขาได้แปดเก้าหก กับห้าเก้าหก
แปด อ๋อ
หมายเลขสามตัวงวดนี้สี่หนึ่งสี่
เออ
มากบอย เอฟ ซี
สี่หนึ่งสี่
อืมสี่สองสี่
สี่สองสี่
เออขอยซื้อเท่านี้ กับสี่สี่เลขสองตัวสี่สี่หนึ่งสี่สองสี่
ได้มาจากไสได้มาจากไส
เลขข่อยฝันเขาไม่ได้เอาของไผ
ฝันวางใดฝันวางใดบอก เอฟ ซี เนี่ย
ข่อยฝันว่ายังซี่ข่อย หลังจากที่ข่อยถูกหวยแล้วเลขออกมาแล้วมือมือมือที่สองข่อยมาจากภูเก็ตได้ได้สิบสี่มือนี่แม่นบ่แม่แดง
ป้าไปภูเก็ตติ
เออไปอยู่ภูเก็ตเจ็ดเดือน
แม่นวะฮะบ่
เออ
แม่นสันวะ
เออหลังจากเขาพ่อกับเจ้าเขามาช่วงระยะสามสี่มือข่อยก็เมื่อที่พ่อกันกับเจ้า
ป้าด ลูกเต้าไปนำบ่
ไอ้ข่อยไปอยู่กับหลานหลานนะหลานที่เป็นลูกลูกสาวข่อยร้านค่ะ
ไปอยู่หม้องใดภูเก็ตอยู่หม้องใด
อยู่หาแยกฉลองแม่ เอฟ ซี
โอ้อยู่สลอง
เออเพราะว่าบ้านยายน้อยน้องสาวเพิ่นซื้อบ้านอยู่หันหลังนึงก็เลยไปอยู่กับหลาน หลานชายน่ะซุ่มตัวน้อยๆที่เพิ่นเปิดร้านค้าแม่แม่แดง
อ๋อ แต่กี้ข้อยไปอยู่แถวอันแถวแถวเจ้าฟ้าตะวันออก
โอ้อยู่ทางเขา
แถววัดตลาดนัดน่ะนะ
ตลาดนัด
แต่ตรงตรงที่อันอันอบตอัน
อบตวิชิต
วิชิตแม่น
เออเจ้าอยู่เขตเดียวกับข่อย
บ่
ถนนเจ้าฟ้าเขาเอิ้นเออ
เออเจ้าฟ้าตะวันออก
เออเจ้าว่าตะวันออก อันละอันยายน้อยไปอยู่หันลาบัดนี้พอมาบอกเรียงเรียงเนาะพอดียายน้อยเลขออกไปแล้วแม่นบ่ออกเลขออกแล้ว
อ๋อ
งวดที่มันออกบางนึงหัน
เออ
บัดมือที่สองมายายน้อยก็มาฝันเลยฝันว่าผู้หญิงลงมาหายายน้อยเลขนี้บ่ได้เอานำไผมา
เออ เออ
เลขนี้บ่ได้นำไผมายายน้อยนี่สิฝันต่องวดเลย
บ่
บาดนี้ฝันที่ว่านางฟ้าน่ะแม่แดงที่ว่านางฟ้าน่ะลงมาบอกน่ะ
อ๋อ บ่ มาเขียนใส่มือบ่
เพิ่นมาเขียนใส่มือเพิ่นเด้บ่ได้เขียนใส่มือยายน้อยเด้ เพิ่นเขียนใส่มือ
อ๋อเขียนใส่มือเพิ่น
เพิ่นเขียนใส่มือเพิ่นแล้วเพิ่นก็ขีดขีด
เออ
เพิ่นยายน้อยล่ะไปย่องมือเพิ่นแม่ เอฟซีว่าเพิ่นผู้งามมือเพิ่นงาม
เออ เออ
นิ้วมือเพิ่นบ่คือเฮาเด้นิ้วมือเพิ่นสิทอกันเลย
อืม เออ
อืมบ่บ่ได้หลุดจังซี่นิ้วมือเพิ่นสิทอกันยายน้อยก็เลยว่าโอ้ยนิ้วมือเจ้าคืองามแท้ยายน้อยว่าเขาล่ะว่ามึงกูบ่ได้บอกมึงมาส้มกู
อืม
ว่ากูนิ้วมือกูงาม
อืม อืม
กูบอกมึงเบิ่งฝ่ามือกู
อืม
ยายน้อยก็เบิ่งยายน้อยก็เบิ่งตอนแรกเนี่ย ตอนแรกยายน้อยเบิ่งมันเป็นลางๆบัดยายน้อยก็เลยตั้งใจเจ้าของนะแม่แดงก็เลยตั้งใจเออตั้งใจ
เออ เออ เออตั้งจิตเออ
ตั้งจิตเจ้าของอะนะ
เออ
บัดก็เลยเห็นเลขเลขสี่ค่อยซัดขึ้นซัดขึ้นจังเป็นสีแดง
อืม
บัดนี้มันมาผิดพลาดตรงที่ว่าเพิ่นมาขีดกั้นนี่แม่แม่แดงขีดกั้นจังซี่นะคือเขาเจ้ายังมาขีด
อืม เออ
ลัดฝ่ามือนี่แม่แม่แดง
เออเออ
บัดนี้เบิ่งดีๆมึงบ่ต้องมาส้มกูว่าของกูงามมึงส้มฝ่ามือกู
เออ
เออยายน้อยเหลียวเบิ่งจังเห็นสี่ข้างนี้ก็สี่ข้างนี้ก็สี่
เออ
บัดในใจยายน้อยว่าหวยหนึ่งสี่แล้วยายน้อยเว้าคิดในใจแม่ เอฟซี
อ๋อ
แต่ว่าเขาเว้าออกมาว่ามันบ่แม่น
เออ
มันสี่มีจักโต
บ่อ๋อ
อืมยายน้อยเลยว่าหวยมีสองตัวสี่สี่บ่บ่แม่นเขาเลยว่าสองสี่เขาว่าสี่จักโตเขาบอกข่อยนับ
อ๋อ
ข่อยเลยว่าหนึ่งสี่เออ
สี่สองตัว ก็เลยว่าเป็นสี่สองสองสี่
อืมบัดนี้
ก็ซื้อกันหนึ่งสี่ไว้นำ
เลขสามตัวสี่หนึ่งสี่ข่อยว่าข่อยซื้อเดี๋ยวนี้ว่าซั่นต่อไปแต่ว่ายายน้อยจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เออ เออ มา
บัดนี้หลังจากซื้ออันอันรัฐบาลไว้แล้วเนาะ เอฟ ซี บัดนี้
อืม
ประมาณวันที่ยายน้อยจำบ่ได้ดอกวันที่เท่าไหร่แต่ว่าบ่บ่ทันได้ถึงอาทิตย์ยายน้อยมาแต่บ้านสว่านกับแฟนขี่รถซาเล้งคันนั้นแม่แดง
อืม เออ
ทะเบียนรถสองสองหนึ่งสามแปด
บ่
เต่าเอฟ
อ๋อ
ซี เต่าน้อยซ้ำนี่ล่ะ
เออ
เต่าหน้าเด้
เออ
รถขี่ไก่ยายน้อยยายน้อยพอเป็นซาเล้งมันไว้ เอฟ ซี ยายน้อยกับให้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 รถใหญ่ ให้รถปิกอัพรถหยังไก่ยายน้อยยายน้อยหลบทางบัดเต่าน้อยตัวนั้นซ้ำนี่ยายน้อยนี่เต่าหน้า
อืมอืม
กายไปมันก็หมอบมันย่านรถเหยียบแม่แดง
เอออุ้ย
มันกลายไปมันก็หมอบบาดพอฮอดรถข่อยมันลุกขึ้นเลย
อ๋อ บ่
ยางมามาต่ำรถข่อยหมู่ข่อยเลยบอกแฟนข่อยว่าจอดแม่เฒ่ามันสิเหยียบเต่าข่อยวางสิเอาเต่าไปปล่อยแน่ข่อยวางสิแม่แดง
อ๋อ เออ เออ เออ
ข่อยเลยเอาไปปล่อยแม่แดงจะเห็นบ่สะพาน
อืม เออเออ
สะพานมาจากหนองสะปา
เห็นอยู่
มาเข้าบ้านเฮาสะพานขาวสิเข้าบ้านบุง
เออ เออ
ข่อยเอาไปปล่อยน้ำ
เห็นอยู่
ขันแม่นผู้ขันขันแม่นผู้เห็นกับข่อยก็สิว่าข่อยเว้าจริงขันแม่นผู้บ่เห็นก็สิว่าข่อยเอาเรื่องเล่ามาเล่าซื่อๆ
เออ อืม
ข่อยไปปล่อยข่อยเอาจากนี่ไปแล้วเว้าแล้วคนกลัวลูกข่อยเอาไปปล่อยข่อยเลยว่าเอากูซอยชีวิตมึงบ่ให้มึงรถเหยียบมึงตายบัดมึงต้องซอยชีวิตกูเด้อให้กลับกูมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
กว่าเก่า
เออ
แลกชีวิตกันข่อยวาจั่งสิแม่แดง
เออเออ
ข่อยเอาไปปล่อยขึ้นเจ้าเสียบ่ยามมื้อเช้าเต่าตัวนั้นกลับมาเฮียนหาข่อย
ฮอดเรือนเลยบ่
ฮอดเฮียนเลย
ป๊าด
คันแม่แดงเอาไปเอาคลิปข่อยอีกก็ได้มื้ออื่นข่อยสิให้เจ้าให้ เอฟ ซี ฟังแม่ไงร้านค้าติดเฮียนข่อยจะเห็นบ่เพิ่นก็เห็นกับผัวเพิ่นขอมาให้เพิ่นเบิ่ง
บ่ บ่ ป๊าด เต่าตัวเก่านั่นนะ
เก่าตัวเก่า
ป๊าดเขาสิย่างมานี่เนาะ
บ้านนี้
สิย่างมาจั่งใดสะพานกับเรือนใกล้กัน
<laughs> อืมไกลกันเจ็ดกิโลเนาะ
คือสิรู้จัก คือสิรู้จักเรือนเจ้า
จากบ้านนี้ข่อยเลยถามอืมข่อยเลยถามพ่อใหญ่ร้านค้าว่าจั่งซี้ล่ะตุหลอดว่าซั่นจะมาเบิ่งเต่าตัวนี้ดูข่อยปล่อยมันนี่ตุหลอดว่าซั่นเจ้าคือสิจำได้พ่อใหญ่ร้านค้าว่าแม่แดงบัดนี้
อืม เออ
ผัวข่อยแล้วว่าอันแฟนยายน้อยแม่ที่เพิ่นโอ้ยข่อยปล่อยกับเมียข่อยนี่หลังดอกดอกนี่มันสิมีเป็นดอกคือจังคล้ายๆว่ากระดองมันอีถูกอีหยังขูดจังซี่แม่แม่แดง
อืม เออ เออ
หั่นล่ะ
มันก็ส่ำกันรุ่นเดียวกันบ่
รุ่นเดียวซ้ำกันเลยตัวเดียวกันบ้านนี้ข่อยน้องสาวที่มาจากเมืองนอกเลยว่าเอาเอี้ยว่าซั่นเพิ่นมาจังสิบ่แม่นเพิ่นอยากมาอยู่บริเวณเฮียนข่อยบ่เฮียนหลังนอกนี่แม่แม่แดงเจ้าทันได้เพียนไป
ตัวเดียวกัน อ๋อ เออ บ่
เออ
บ่ทันเห็น
บ้านนี้มันเฮียนหลังมันข่อยหลังหามันเป็นประมาณสองสองงาน
อืม
บ้านนี้มันสิมี พวกผักผลไม้พวกต้นไม้อิหยังร่มรื่น
เออ
ว่าซั่นต่อไปบาดพ่อน้องสาวว่าคันเจ้าอยากมาอยู่กับเอี้ยข่อยเจ้าให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อเพิ่นก็ยกข้อขึ้นนี่แม่แดง
เออ อืม เออ
น้องเพิ่นก็เลยปาดหมักหมักแตงหมักแตงกับบักอื้อเอาให้กินกินอยู่ค่ำเพิ่นเลยหมอบลงไปเยี่ยไปเฮ็ดพิธี บ่าวเฒ่ามาทันพอดีแต่ว่าบ่ทันตอนที่ว่าขอแล้วข่อยปล่อยเพิ่นไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็กินอันนี้ผู้ขอแต่งขันหาขอบาดเอาลอตเตอรี่นะซื้อลอตเตอรี่ซุ่มสี่สองสี่กับห้าแปดสองเรียงเรียงเรียงกันไว้
อืม เออ เออ อืม
ลอตเตอรี่สี่ชุด เอฟ ซี
อืม
บาดนี้ หนึ่งแน่นก็มีสี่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 สอง
เออ
ห้าแปดสองกับ
อืม
อีหยังมาสองใบหนึ่งยายสองสุดหนึ่งยายน้อยก็จำบ่ได้ เอฟ ซี บาดนี้ ยายน้อยก็เลยว่าเอาคันสิให้โชคให้ลาภยายน้อยอีหลีเด้อลอตเตอรี่ในที่ยายน้อยซื้อสี่ชุดนี่ ชุดละสามใบสองใบนะแม่แดง
อืม เออ
มันสิเป็นตัวใดยายน้อยวางสิ
อืม
เอามาแล้วมาลูบเลขอยู่หลังเตาน่ะเลขอยู่หลังเตาน่ะ
อืม
สามตัวห้าแปดสอง
โอ
ก็แปด้ห้าสองเรียงกัน
แปดห้าสอง
เออ แปดห้าสองเรียงกัน
สองห้าแปด
บานนี่ อืมบานก็เลย
แปดห้าสอง
ว่างลงบันเอาคันมันแม่นอันนั้นอีหลีกะไอ้นั่นให้ยายน้อยอีกเด้อเพิ่นก็ย่างขามลอตเตอรี่ไปมันไปถีบ ถีบแปดห้าสองเด่นออกจากหมู่
บ่
โอ้ยบานนี้บ่เบิ่งหน้าเลยแม่แดงไม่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 ไปเลย
บ่
มีดซีรี
แปดห้าสองนี่นะ
อืมแปดห้าสอง
ป๊าด
มันตรงกันแหม เอฟ ซี มันตรงกันลอตเตอรี่กับอันนี้อยู่หลังเตามันตรงกัน
อืม ป๊าด เดี๋ยวเสียเนาะ
อะไรคะ
คอยถูกแปดห้าสองสองห้าแปด
ร้อนหนูก็ปะ เออหลบก่อนค่ะ
สลับกัน แล้วเนาะ
อืมนั่นแหละ เอฟ ซี ยายน้อยซื้อแล้วยายน้อยก็ฝันดี
บ่
แต่ว่าซื้อลงรางน้ำในล่ะสี่สองสองสี่สี่สี่
เอา เนาะ
เพราะว่ายายน้อยซื้อซื้อมาแล้วยายน้อยก็ฝันฝันดีอยู่
สี่สองสี่กับสองห้าแปดแปดห้าห้าแปดสองเนี่ยเนาะ
นี่ล่ะพี่เท่านี้ล่ะเลขอันนั้นเขาสังเกตยายน้อย
อืม
ไปอยู่ภูเก็ตยายน้อยก็ถืออยู่แต่ว่าอันบ่กล้าซื้อหลายดอกเอฟ
ตัวตรงมันตัวใดห้าแปดสองบ่
ซี ตัวตรงมันนั่นน่ะแปดห้าสอง
แปดห้าสอง
อืม
อ๋อ เอาเอาสลับกันหกประตู
สลับกันเอา
กับสี่สองเนาะ
อืม
เอา ขอบคุณหลายๆเฮงๆรวยๆ
จ้าขอบคุณจ้า เอฟ ซีถูกหวยนำกันจ้า
มากกับมา มาพ้อผู้เสียชีวิตพอดีค่ะ
อืม
เนาะ คนก็มาหลายหลาย คนก็ลอยน้ำอยู่นั่นล่ะเจ้าหน้าที่ยังบ่ทันได้มาเก็บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกที่หลัง ขอตัวลาไปก่อนขอท่านผู้ชมโชคดี สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแล้วก็ ตัวเลข จะขึ้นให้หน้าจอนี้นะคะ ตัวเลขแม่น้อยเฮา ก็สั่งครีมหน้าหนาว ลมเย็นๆหนองโพนี่อยู่ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดนคร <coughs> ผู้เสียชีวิตก็อายุสี่สิบห้า สี่สิบหกนี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นผู้ชาย รถกับลงพร้อมกับรถซาเล้งเพิ่นเขาเจ้าก็หาตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้ว เพิ่นก็จนไข้เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ